ก็ขอต้อนรับสู่ Channel fai fai Love Squishy Shop นะคะ วันนี้นะคะไฟก็จะมารีวิวอะไรกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็มีน้องคนหนึ่งท้าไฟมาในเฟซนะคะ ก็วันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะถามไฟมาในเฟซนะคะ ให้ไฟรีวิวสกูชี่ที่เป็นขนมหรือว่าขนมปังก็ได้นะคะ วันนี้ที่ใช้มือถ่ายเพราะว่านี่เลยค่ะที่ตั้งกล้องตรงขามันหักนะคะ ก็พ่อบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อใหม่ให้นะคะ ก็คือแบบที่ไปดูในมิสทีนเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูพวกขนมปังกันเลยค่ะ ชิ้นแรกเป็นขนมเม็ดงามนะคะ ตัวนี้ฝ้ายรีวิวแยกแล้วนะลายเส้นนะคะ ก็ไปดูได้เนาะ สโลว์มากเลยอะ เป็น ขนมฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้ฝ้ายตกแต่งเนาะ ลายเส้นค่ะพายนะคะ ทีนี้มันไม่ค่อยสโลว์อ่ะ ก็หาที่ตั้งกล้องเหมาะๆได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย มันไม่ค่อยสโลว์อ่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นชิ้นใหญ่นะ เป็นขนมปังยักษ์นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยค่ะ เนี่ยชอบ texture ตรงนี้เขามากอะ คือแบบแล้วเขาก็ slow อยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ slow อยู่นะ มีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ต่อมานะคะเป็นครัวซองเนาะ ตัวนี้ slow นะคะ slow อยู่นะ แต่ก็ไม่ slow มากค่ะ ลายเส้นเนาะ